ขอให้มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตในภารกิจหน้าที่การงานก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆได้โดยง่ายขอให้คิดสิ่งใดที่เป็นกุศลขอให้สมหวังสมปรารถนาอย่างง่ายได้เป็นอัศจรรย์อย่าได้ทำบาปอกุศลทั้งปวงขอให้ได้ทรัพย์มาอย่างง่ายๆไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยรวยสมใจเนะมีโชคมีลาบเกิดขึ้นเป็นอัศจรรย์ทันใจเป็นเจ้านายแห่งทรัพย์ใช้ทรัพย์เพื่อสร้างบุญบรารมี และกำจัดความตรหนีในใจขอให้ได้บังเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิมีศรัทธาในพระพุทธศาสนาครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขขอให้เดินทางไปแห่งคนตำบลใดมีบุญคุ้มครองปกป้องดูแลรักษาให้รอดปลอดภัยจากอุบัติเหตุเพศภัยทั้งปวงขอให้เป็นผู้มีวิน,นัยเคารพอดทนแก้ไขข้อบกพร่องของตัวเองได้อย่างง่ายๆรู้จักปล่อยวางและมีความพอดีในการ